สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องแม่มื้อนี้สิพามากินตำกุ้งสด มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้ตำกุ้งสดพี่น้อง ไปตลาดก็เลยได้ตำกุ้งสดซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ตำเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืมผักกับผักแกล้มเฮามื้อนี้ก็มีผักชะอม แล้วก็อันไก่พี่น้อง ข้อไก่ ข้อไก่ย่าง อืมคอไก่ย่าง มาแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างมามาพี่น้องมาขึ้นก่อนอืมแล้วก็มีอันนี้ปีกไก่แล้วก็มีไข่ยัดไส้อืมแนวแก้มหลายพี่น้องอันนี้ไข่ไข่ยัดไส้อืมแซ่บอืมมาแซ่บๆกันจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิอัน ที่แรกว่าสิให้เขาเพิ่นตำซั่วเลยเนี่ย มันบ่ได้กินง่ายย้านมันเส้นมันอืดก็เลยเอาเป็นตำกุ้งสดซื่อๆอืมอร่อยลูกๆอยู่ข้างข้างลูกตาลก็ไม่ตังข้างหลังเห็นไก่ไม่กินหรอกลูกเมื่อแม่เผ็ดเมื่อแม่ก็ตำบักหุ่งอยากกินไก่ เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม อืม ขนาดว่าบ่เผ็ดแรงพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้คือเก่า เผ็ดแรงกินบ่ได้ กุ้งสด ผักชะอมผักขา ของเหม็นที่กินดี ผักชะอมนี่ผักขาบ้านเรา เสียงพัดลมน้อยคือดัง แขกๆๆๆ อืม พริกไก่ย่าง อืม ขนาดว่าเอาบ่เผ็ดแรงนะก็ยังเผ็ดคือเก่าอยู่ อืม บ่เผ็ดพี่น้อง ขนาดว่าเอาบ่ค่อยเผ็ดเดะเนี่ย ตอนนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้คือสมัยแต่ก่อน อืม ข้าวเดียวหมดเลยที่เดียว เอาพี่น้อง คลิปนี้ไปช่วงนี้พี่น้องค่ะเดี๋ยวไปกินต่อ คลิปไม่ถึงแนว ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย